คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูและฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ เกมตำนานมังกรนะคะ มาเจอกันอีกแล้วเนาะก็โอเคไปลุยกันเลยดีกว่านะ วันนี้ก็พกทุนมาที่ห้าร้อยบาทนะคะ ขอปรับเบ็ดเลยแล้วกันนะสี่สิบห้าเนาะ ไปลุยกันเลยค่ะ ดูนะว่าจะได้หรือเปล่าทุกคน เฮ้ย ติดเลยเหรอ โห เข้าเลยอ่ะ เกมโบนัสทำไมเข้าไวจัง อ่ะ ไปหมุนวงล้อกันเลยดีกว่านะ โอ้โห วันนี้เรามากับดวงจริงๆนะ กดทีเดียวก็คือเข้าโบนัสเลยทุกคน ยังไงก็ได้แน่นอนว่าจะได้มากได้น้อยต้องไปลุ้นกันอีกทีนึงนะ ห้ารอบค่ะ ไปหมุนกันเลยดีกว่าเนาะ โอ้โห เลยปลาทองไปนิดเดียวนะ อ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้โห ไม่หยุดที่ปลาทองจริงๆ อยากได้ปลาเงินปลาทองจังเลยอ่ะ เหลืออีกสามรอบทุกคน เฮ้ย โอ้ย อีกนิดเดียวไม่ลงปลาทอง โอเค ไม่เป็นไร ได้มาหนึ่งพันสามแล้วทุกคน เฮ้ย โอเค ปลาทองมาแล้วมาแล้ว โอ้โห โอเค ถือว่าได้มาพอสมควรเลยนะคะ กับเบสสี่สิบห้าเนาะ ได้มา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะจ๊ะ โอเค ไปกันต่อเลยค่ะ ก็ถือว่ายังได้กำไรอยู่เนาะ ขอปรับเบ็ดขึ้นมาหน่อยนึงแล้วกันนะ เป็นเบ็ดเก้าสิบนะคะ เกมนี้ส่วนมากจะไม่ค่อยแตกนอกเนาะ ต้องไปลุ้นกันใน ฟรีเกมโบนัสอย่างเดียวเลยนะ โอเค เกมโบนัสมาอีกแล้วนะจ๊ะ รอบนี้ขอปังๆนะคะ ขอปังๆเลย อยากได้ปลาเงินปลาทองอ่ะเธอ เลยอีกแล้ว โอเค พันสามนะ พันสามร้อยห้าสิบ อีกแล้วเหรอ เลยมาอีกแล้วเหรอ สองพันเจ็ด อ่ะ สามรอบมา ปลาปลา โอ้โห ไม่หยุดที่ปลาจริงๆเลยเนี่ย ตอนนี้ได้มา สามพันหกสิบ บาทแล้วนะคะ สองรอบว่ายังไงเอ่ย ก็ยังไม่ถึงอยู่ดีนะ ตามเป้าหมายที่คาดไว้ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่า ถือว่าได้นะ อือหือ เสียไปหนึ่งอันนะ เสียไปหนึ่งหมุนนะคะ ได้มา สองพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะคะ โอเคค่ะ ไปกันต่อเลยดีกว่านะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ดูทรงแล้วโบนัสน่าจะมาง่ายเหมือนกันนะ ขอปรับเบ็ดสี่ร้อยห้าสิบไปเลยแล้วกันนะ วัดใจกันไปเลยจังหวะนี้ โอ้โหย โอ้ย ตายแล้วตัวใหญ่มาทุกคน มันยากมากนะที่จะได้แบบแตกนอกอะ่ะ โอ้โห รางวัลเมกะ เก้าพัน บาททุกคนค่ะ โอ้โห จุกๆเลยดอกนี้ ห้าใบเหมือนกัน เต็มเต็มแถว โบนัสสักรอบไหม โบนัสต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ ยังไงโอ้โห เรียบร้อยนะคะ สามตัวเข้าหมุนโบนัสเลยนะ มังกรเอ๋ย มังกรจ๋า โอ้โห ไม่ลงปลาจริงๆเลยนะ อยากได้ปลาทอง อยากให้ลงปลาเงินปลาทองมากเลยอะ โอเค เหลืออีกสามหมุนนะคะ เหลืออีกสามหมุนเท่านั้น ยังไงเอ่ย อ่า มีโอกาสจะได้ปลาทองไหม มีโอกาสไหม สักทีเหอะ เออ อย่างนี้แหละ โอ้โห มาแล้วจ้ะ เพิ่มระดับไปอีก บวกมาอีกสองหมุน โอเค อ่ะ จัดกันไปค่ะ เออ สวย ไปต่อเลย ไปต่อเลย ขอปลาตัวหนึ่ง โอ้โห ไม่ลงปลา ถ้าลงได้ปลาอีกสองตัวนะ ก็คือจะเพิ่มไต่ระดับไปอีกนะ จะอัพเงินรางวัลให้เราสูงขึ้นนะทุกคน โอ้โห น่าเสียดายมากนะ โอเค รวมรางวัลกันแล้วนะคะ ก็ได้มาเยอะนะ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ สุดยอดเลยนะ โบนัสคือมารัวๆเลยทุกคน ไปกันต่อเลยนะคะ โอ้โห เป็นไงล่ะจังหวะนี้อีกแถวนึงแน่นๆเลย แน่นๆเลยจ้ะ ดอกบัวแถวนึง เยี่ยมไปเลยนะคะ ได้มา หนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะ รางวัลเมกาค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ โบนัสเข้าอีกเหรอ โอ้โห โบนัสมาบ่อยมากทุกคน รีบไปเล่นเลยตอนนี้ ด่วนๆเลยจ้ะ โบนัสเข้าดีอะไรขนาดนี้ มา ปลาเงินปลาทองต้องถึงเวลสุดอะมา ขอเหอะ ขอเหอะ สักรอบ ปลาทองไหม เออ สวย เพิ่มระดับรางวัลขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะคะ เพิ่มมาอีกสองหมุนนะ สวยมาก สวยมาก ขอปลาอีกสองตัวเท่านั้น เฮ้ย เออ อย่างนี้แหละ อีกตัวเดียวทุกคนก็จะได้ไต่ระดับสูงสุดแล้วนะ มา มาเหอะ มาเหอะ ขนาดนี้แล้ว เออ โอ้โห ได้แล้ว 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 ลุ้นเกือบตาย อ่ะ รางวัลทั้งหมดเพิ่มระดับสูงสุดแล้วนะคะทุกคนค่ะ มา ห้ารอบนี้มันต้องเด็ดต้องดวงจริงๆ คือวางใจได้เลยว่าห้ารอบนี้ยังไงก็ได้รางวัลแน่นอนค่ะ อ่า มาแล้วนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อ่ะ ยังไง โห ได้มาสี่พันห้า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปกันต่อเลย ลงที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เออ สวย อย่างนั้นแหละ แล้วอีกสามรอบ สองรอบทุกคน โทษทีนะคะ จำผิด ตื่นเต้น ตื่นเต้น เอ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเกือบลงสองหมื่นแล้ว ยังไง โอ้ย เลยไปได้ยังไงเนี่ย โอเคค่ะ ก็ได้มาจำนวนเยอะมากๆเลยนะทุกคน สี่หมื่นห้าร้อย นะ สุดจริงอ่ะ โอ้โห ไปตามกันเลยทุกคน บี เค Slot นะคะ แจกดีมากๆเลยนะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปกันแล้วนะ ก็กดเล่นได้เลยค่ะ ยังไม่สมัครก็รีบสมัครได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะมีเกมอะไรมาแนะนำอีกเนี่ย ก็กดติดตามไว้เลยนะจ๊ะ อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย